แหล่งกำลังใจ จากคุณเกล บาบูลา เมืองนิวเจอร์ซีย์ ประเทศสหรัฐอเมริกา พระคริสตธรรมคัมภีร์สองทิโมธีบทที่หนึ่งข้อที่เจ็ด พระเจ้ามิได้ทรงประทานจิตที่ขาดกลัวให้เรา แต่ได้ทรงประทานจิตที่กอบด้วยฤทธิ์ ความรัก และการบังคับตนเองให้แก่เรา หลังจากที่เป็นโรคหลอดเลือดสมอง ฉันอยากให้อาการดีขึ้นจะได้กลับไปอยู่กับครอบครัวและมีชีวิตแบบเดิม แต่หลังจากทำกายภาพบำบัดแล้วอาการดีขึ้นแค่เล็กน้อย จึงยังไม่สามารถเคลื่อนไหวและพูดก็ยังไม่ได้ ในที่สุดก็ได้กลับมาอยู่บ้านและต้องนั่งรถเข็น ทุกสิ่งในบ้านจัดใหม่เพื่อดูแลฉัน เพราะคิดว่าฉันคงต้องอยู่อย่างนี้ไปตลอดชีวิตแน่ๆ และคงจะไม่สามารถช่วยเหลือตนเองได้อย่างเต็มที่อีก ทำให้ฉันรู้สึกกลัวและผิดหวังมาก คนที่มาเยี่ยมต่างก็บอกว่าฉันแข็งแรงกว่าที่ผ่านมามาก แต่ฉันเองไม่คิดว่าตนเองแข็งแรงเลย ทั้งๆที่พยายามทำมาแล้วมากมายหลายอย่าง ที่บางคนบอกว่าฉันเป็นคนกล้านั้น ฉันกล้าจริงหรือ สองสามปีผ่านไปก่อนที่จะรู้ว่าตนเองไม่ได้ต่อสู้อย่างกล้าหาญตามลำพัง เพราะที่จริงแล้วพระเจ้าทรงอยู่กับฉันมาโดยตลอด เมื่อย้อนกลับไปดูวันแรกก็จำได้ว่าฉันรู้สึกสงบใจเมื่อเกิดความกลัว ความสงบใจนั้นมาจากที่ไหน ฉันเชื่อว่าพระเจ้าทรงกำลังบอกให้รู้ว่าทุกสิ่งจะดีขึ้น ทุกวันฉันดูแลรักษาอาการโรคหลอดเลือดสมอง แต่พระเจ้าทรงอยู่ด้วยคอยช่วยฉันให้สู้ต่อไปได้ทุกวันโดยประทานความกล้าหาญอดทน และทรงช่วยให้ฉันหนุนใจผู้อื่น ข้าแต่พระเจ้าเมื่อข้าพระองค์ทั้งหลายพบว่าตนเองกำลังต่อสู้เพื่อสุขภาพ และเพื่อรักษาชีวิตของข้าพระองค์ให้อยู่รอด ขอพระคุณที่ทรงต่อสู้ร่วมกับข้าพระองค์ โปรดประทานกำลังใจแก่ข้าพระองค์ทั้งหลาย โดยความรักจากบรรดาผู้ที่ร่วมด้วยช่วยต่อสู้กับข้าพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ข้อคิด ความกล้ามาจากความเชื่อเมื่อเผชิญความกลัว เป้าหมายของคำอธิษฐานผู้ที่เป็นโรคหลอดเลือดสมอง